ไป ไปดูแม่เก็บฟืน
เอาไปใส่รถตะเลกอะ
อ้าวมันทิ้งจักรยานไว้ละไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อเก็บฟืน ขึ้นรถเหรอ ลูกทำอะไรลูก อย่าไปดมนี่เขม่าลูก ถอยถอยถอย ระวังการ์ตูนนะ
2 5
ระวังลูก
2 5
วางมาด้วยช่วยคนฟื้นด้วย ไปเข้าทางไหนวะ เฮ้ยไปไหนอะ
ตูนระวังนะลูกนะระวังกิ่งไม้ ปั่นไปบ้านเลยไป ปั่นไปบ้านเลย
เนี่ย
เดี๋ยวโดนกิ่งไม้ลูกไป ให้เขาเก็บกัน
อย่าโดนหมา
ปั่นไปบ้านเลยลูก ไป
อย่าเพิ่งพ่ออย่าเพิ่งกลับ
เออไปเลยไปเลยเดี๋ยวพ่อตามไป เอาไปละเราเก็บไม่เป็นฟืน เราไปบ้านเราเลยไป ไปดูอุลตร้าแมนดีกว่า
ไปจักรยานรถไม่มี
ไปก่อนพ่อเลยเดี๋ยวพ่อตามไป
พ่อ พ่อตูนบอกว่าไปแล้ว พ่อตูนบอกหยุดก็ไป
ไปไปไป
พ่อตูนบอกหยุดก็หยุดหยุด
ไปไป
หยุด
ไปลูกไป
ไป พ่อตูนบอกว่า
ไปเลยเร็ว
พ่อตูนบอกว่าไฟแดง
ๆไปก่อนพ่อเลยลูก
พ่อตูนบอกว่าไฟแดงพ่อก็ต้องหยุด
อย่างเนอเลยลูกอย่างเนอเลย
พ่อตูนบอกว่าไฟเขียวตูนก็ ไป ไฟแดง
ไป
ไฟเขียว ไฟเขียวเยอะๆครับ ว้าย
เอาเลยลูกเต็มที่
ได้เรียกมา
อืม ไปลูกไม่ต้องเกะกะเขาเข้าบ้านดีกว่า เกะกะเขาเดี๋ยวโดนขอนไม้ทิ่ม ไปปั่นเข้าบ้านไป
ให้ตูปัดไปตรงบัตรนั้นแล้วก็มาเนี่ยแล้วเรียนนั้น
เออไปไป ปั่นไปทางนี้
ให้ตูปัดเล่นทางนี้แหละ
หืมทางไหน
เราจะปั่นเล่นทางนี้
เออ ไปไปไป
แล้วพ่ออยู่ตรงนี้
อืม ไปเลย
ระวังงาน
ไปเลย
งูฉกอ่ะ
งูฉกพ่อด้วยเหรอ มีงูด้วยเหรอแถวนี้
นี่
ไปไปเลย มันไม่ฉกพ่อหรอกเออ
ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นมันไม่เคยฉก
อืม
ตกไปดูในนั้นไอ้ดีเซลล่นลงไปแล้วมันขึ้นมาได้ด้วยให้งูด้วยดีเซลมันวิ่งเลย
อืม อืม ไปลูกไป
แล้วมันก็สู้กับงูแล้วมันก็สู้กับงูแรงด้วย
อืม
กัดด้วย
อืม
แต่ว่า